นี่นะคะ หน้าตาของมาม่าจีนนะคะ เขาก็จะใส่ไส้กรอกเพิ่มลงไปนะคะ อ่ะ เราไปกันต่อ ตามหา บาร์ค่ะ บาร์อาหาร อ่ะ จริงๆแล้วเราจะมาที่บาร์เพื่อซื้อสินค้าหรือว่าเราจะนั่งอยู่ที่ที่ของเรานะคะ ก็จะมีพนักงานเนี่ยเข็นตัวรถเข็นตัวนี้นะคะ ไปให้บริการเราณที่เรานั่งด้วยค่ะ หรือไม่ที่เรานั่งนะคะ ก็จะมีบาร์โค้ดสแกน QR code สามารถ สั่งอาหารทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ มี กาแฟนะคะ ยี่ห้อ Starbucks ค่ะ แล้วก็จะมีอะไรนะ มีนี่ค่ะ เบียร์คาร์ลสเบิร์กนะคะ เบียร์คาร์ลสเบิร์ก แล้วก็ตัวนี้นะคะเชปี้หรือว่าสไปซ์ค่ะ เชปี้ เนาะ แฟนต้า เฟินตา เฟินตานะคะ แล้วก็ กาแฟสำเร็จรูปใช่ไหมคะ พร้อมดื่มยี่ห้อเนสกาแฟค่ะ แล้วก็จะมี พวก น้ำดื่มนะคะ เครื่องดื่มรสผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปท้อค่ะ นะ จะเป็นของ local นะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะ อันนี้เป็น ไนชาหรือว่าชานมนะคะสำเร็จรูปเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำร้อนก็สามารถที่จะดื่มรับประทานได้เลย แล้วก็จะมี ตัวนี้น่าจะเป็นปิ่งการหรือว่าบิสกิตนะคะ บิสกิตของจีนค่ะ นะคะ ต่อไป potato chip นะคะ มันฝรั่งทอดค่ะ อันนี้ รสอะไร รสชาวเขา <laughs> รสปิ้งย่างนะคะ แล้วก็จะมีของแห้งต่างๆอีกมากมายนี่ตรงนี้นะคะ เนาะ เมื่อกี้ที่เราเห็น คนข้างๆ เพื่อนข้างๆของเต้น นะคะ เขาก็จะกินเขาเรียกอะไรอะคะ ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะเขาก็จะใส่ตัวนี้อะค่ะ ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มลงไปได้ค่ะเนาะ ก็ อันนี้พวก เนื้อแห้งต่างๆนะคะ รสชาติก็จะแบบเค็มๆเผ็ดๆค่ะ เผ็ดมาล่า เนาะ เนี่ยนะ กินอะไรดีล่ะ เดี๋ยวแป้นจะสั่ง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็น หมี่เซียนค่ะหมี่เซียนสำเร็จรูปนะคะ 这个是多少钱？
25 หยวนค่ะนะเดี๋ยวให้เขา เขาเรียกอะไรอะคะ ทำให้เรานะคะจริงๆก็คือเหมือนมันเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็สามารถรับประทานได้ทันทีอะค่ะนะ25 หยวน ก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าอยู่ในรถไฟอะค่ะ โอเคเดี๋ยวให้ทางพนักงานเขา ช่วย เติมน้ำให้เรานะคะแล้วเดี๋ยวก็ใช้วิธีการ จ่ายเงินด้วย จื้อฟู่เป่า <laughs> Alipay หรือว่า WeChat Pay ก็ได้ค่ะ ที่เมืองจีนเราก็ไม่ใช้เงินสดกันแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอ อาหารของแป้นนะคะพนักงานก็บอกว่า Starbucks ที่นี่อะค่ะเขาก็ เลือกใช้เมล็ดกาแฟที่ปลูกภายในหยุนหนานนะคะโดยที่เขาก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เทคนิคของทางบริษัท Starbucks เนี่ยค่ะเข้าไปปลูกแล้วก็ใช้วิธีการเทคนิคต่างๆของ Starbucks ในการปลูกค่ะ เนาะ นะคะ หน้าตาของขนมจีนที่แป้นสั่งไปนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ยอดฮิตแล้วก็คนยูนนานเขาก็จะกินกันเยอะมากค่ะ นี่นะคะ อาหารมาแล้วค่ะอาหารมาแล้ว นี่มาแล้วค่ะ
小光明线，
อ้าว
这些慢用。
เชียเชีย นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะก็สามารถสั่งเฉียวกัวหมี่เซียนหรือว่าขนมจีนหม้อเล็กทานได้ค่ะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นตะเกียบนะคะแล้วก็จะมีที่จับตะเกียบอะค่ะเราก็เอาตะเกียบนะคะนี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะนี้ค่ะ นี่ นี่ก็จะกลายเป็นตะเกียบยาวแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ โอเค กับช้อนค่ะ <laughs> ในนี้นะคะนอกจากเส้นขนมจีนใช่ไหมก็จะมีนี่ค่ะจะมีฟองเต้าหู้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ ในนี้เขาก็จะมีผักกาดดองให้ด้วยนะคะผักกาดดองค่ะ ใครมาเที่ยวที่หยุนหนานมาเที่ยวที่หลายๆเมืองในหยุนหนานนะคะเขาก็จะมีอาหารขึ้นชื่อของเขาก็คือตัวก๋วยเตี๋ยวตัวขนมจีนตัวนี้ค่ะที่สามารถ นำมาทำเป็น ขนมจีนหม้อเล็กหรือว่าขนมจีนข้ามสะพานนะคะก็จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของเขาค่ะ